ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ เสื้อเพียงแค่ห้า Robux นะครับผม
เฮ้ยวันนี้นะครับคนดูผมจะมาเล่น map ฆ่าคนแล้วดาบจะยาวขึ้น simulator นะครับ ก็ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะได้ดาบยาวกันแบบยาวสักเท่าไหร่ดีคนดูป่าป่าป่าไม่เสียเวลานี่นะอยู่บน เอ่ออะไรวะเนี่ย กระโดดลงไปได้ปะ โอเคได้ด้วย ว้าวง่ายเราจะไปฆ่าเขาไปเจอผู้ฆ่าผู้ฆ่านี่แน่นี่แน่อ้าวเกิดอะไรขึ้น What the fuck อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เอ้ยนั่นดาบยาวมาก ไอ้นี่หน้ามนมานี่มานี่ เย็ดเค มามาเถอะเอ้ยใครมันมีอะไรวะน่ะ ดาบโคตรยาวโคตรโหด โคตรอันตราย โอ้ โอ้ วู้ โอ้ my god nice เฮ้ยมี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 สุดสวยอะไรอยู่ข้างบน ลงมาไอ้ เอาดาบเราหายครับสุดยอดเลย เรามี gem อยู่สี่สิบหก gem ใช่ไหม นี่ยังมีคลาสสิกนะครับแบบสุดคลาสสิกของเราแล้วมี ดาบแต่ละอันก็เท่ไม่เบานะเนี่ย custom คืออะไร custom โอเคผมไม่รู้แต่เราจะลงไปไฟต่อเพื่อเราจะได้ดาบยาวขึ้นอุ้ย ที่อะไรน่ะ มันจะฟาร์มอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาปิด เปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บ ถ้าเราอยู่ต่อไป หัวระเบิดแน่ไอ้ชี่ มาแล้วเจ้าจะตาย เอ้ย อะไรวะนะ ลงมาดิ เจ้าหัวทอง หัวทอง โอ้ my god สุดแหวะอืออือนี่ ลงมาอันนี้ดาบเย่ มาดิ จะไปไหน จะไปไหนโช เรียบร้อยสวยยอดตายแบบลอยฟ้า แบบดาบกูมันยาว อยากให้มันยาวกว่านี้ วันนี้โบยโบย โบยเออ ยาวแปดแล้วว่ะเอาว่ะ เอาว่ะไอ้เจ้านี่ yeah shit so crazy กูไม่ได้มี Robux ที่จะเติมนะเว้ย กูแปะ เอ้ยตาย กูจะได้อัพดาบสักทีไหมไอ้ขาวเวียนมานี่วันนี้ไว้แน่ Bro bro เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอจะขยี้อยู่ด้วยดาบ อันทรงพลัง เฮ้ยนี่แน่ ใจ โอ้ my god guy คำดาวอื้อ โอ้ย stop มันจะเกินไปแล้ว ได้ ลาก่อน say goodbye bro.